นั่งสบายเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาตกปลาที่บ้านขนิมจังหวัดพังงานะคะ
โอ้ปลามง ไหนเก๋ ปลามง
ปลามงมาแล้วนะคะกำมง ไปดูนะคะ น้องเขาได้ปลาขี้ตังค่ะ ตัว ตัวใหญ่ไหม
ได้อยู่ครับ
โอ้นั่นค่ะปลาขี้ตังหน้าแห้งค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือพวกกันหรือกันหัว
วันนี้มาตกปลาที่บ้านขนิมนะคะ จังหวัดพังงาค่ะนนค่ะ ฝั่งโน้นจะมีโป๊ะเหมือนกันนะคะ มีน้องก็ตกปลาอยู่ฝั่งโน้นเหมือนกันนะคะ
กินนี่แต่กี่ตังแน่นะวะ
เออนี่ปลาทอด
ดูปลาตอด
ไม่ต้องกลัวมันไม่หักหรอก
ไม่กินเลย ตรงนั้นกินเหรอ
กินแต่ปลากี่ตังนี่แต่แต่นี่
เก็บไว้
ไม่ต้องจับหรอกอย่างนี้มือดีเลย
เสียดายปลาตัวนั้น
เฮ้ย ทำเยี่ย
เห็นไหม
ไม่ใช่
เห็นไหมครับเฮ้ย
ปลาโลก ดูไหมพี่ดิ ลอกอยู่ชอบมากเลยยืนปุ๊บเลย
ไอ้เนี่ย
อ๋อตัวนั้น
เนี่ยใหญ่ไม่ได้ไม่ได้เออเออพอเราเอาสู้นะให้ออกก่อนหน้าเรือยืนทำมาไปเลย
เลย เนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ อ่าสวยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดละ เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดไหมขังเลย
ไม่เลย
ตัดไหม
มาดอก เอาแค่เอาเติมเลย
อ้าว
โอ้ยติดต่อมา
เอาจะบล็อกมากมากอ่า
โอ้ย
เลยอย่าบังกัน
ได้แล้ว
มาตัวใหญ่โอเค
เอาดอกมากดูดิ
เดินได้ดีเดินได้ดีโอเคดูเรามาตัวใหญ่โอเค
นี่มาเรียกดอกหมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองไปเลย
วางวางเอาเลยตีเลยตี
นี่ค่ะ ดอกหมากตัวใหญ่นะคะ
ได้อะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราดักไว้ก่อน เดี๋ยวดูถ้าไม่เข้าท่าก็ต้องย้ายเข้าท่าดินแดงหน่อย
rồi tao giảiเลยไม่ต้อง
เนี่ยได้แล้ว
ได้มาแล้ว
ดอกหมากใช่ไหมนะ
น่าจะดอกมา
ดอกหมากอีกเหรอ
นี่ ของน้อยน่าจะได้ลุ้นอีกแล้วนะคะ
มาอีกแล้วตอนนี้บ่ายสี่โมงนะครับน้ำเริ่มตื้นแล้วนะครับ
มาแล้ว โอ้
อ๋อดอกหมาก
ตัวใหม่ตัวใหญ่ด้วยนะคะดอกหมากค่ะ
เดี๋ยวถ้าดูสักพักถ้าไม่กินคง
นั่น
สวยนะ
ต้องย้ายนะครับเออดอกหมากดูสวยๆแถวนี้
ดอกหมากตัวใหญ่ด้วยนะคะตัวสวยค่ะ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
จะมองไหมอ่ะ
โอ้
โอ้มาเลยกระมง
ย กระมงมาแล้วค่ะ มีแล้วมีแล้ว
พี่ว่าแล้วมันอยู่ข้างโป๊ะนี่น้อย
ตัวสวยด้วยนะ
ไหนอะนะ
นั่นน่ะ
เออใช้ได้
ข้างสะพานปลาใช้ได้อยู่นะคะ
มาอีกแล้วกระมงเอ้ยไม่ใช่กระมงเว้ยดอกหมากขมิ้น
มาอีกแล้วค่ะกระมง อ้อยดอกหมากนู่น
ก็ดอกหมากขมิ้นด้วย
ดอกหมาก ค่ะ นั่น
พี่ก็มาตอกข้างโป๊ะนี่ ไปนี่ทุกคันนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะผลักลงไป
มีปลาเป้าเหรอ
หน้าเป็นขี้ตังเลย มันตอดหนักๆอยู่อ่ะ ไม่ขี้ตังก็กระมองมันโฉบ
อยู่แล้วกระมงดอกหมากดอกหมาก
ดอกหมากใช่ไหม
อ้าวดอกหมาก ดอกหมากแล้วนะคะ ดอกหมากดอกหมาก ปลาที่น้องเขาได้นะคะ ปลาขี้ตักหน้าแห้งค่ะนี่
ไม่เห็นอยู่
แล้วก็ปลาดอกหมากนะคะ ดอกหมากสามตัว
ที่ตังหวดเที่ยวทำอะไรเนี่ยสิ
ไอ้เจ๊ปลาต่อ อยู่ตรงไหนวะ เอาหัวเต็ดมานี่เต็ดมาเลยเต็ดมาเลย
เราติดเหรอ
ของน้อยของน้อยติดมาแล้ว เอ้ยดอกหมาก
ว่าดอกหมากเหมือนเดิมดอกมามินมาโอ้ยวันนี้ ดอกหมากไม่หนีนะ โอ้ย ดอกมามินมาว่ะข้างหน่อยก็ดอกมามินมา เดี๋ยวใต้หน่อยอยู่เบือโอเคอยู่บนตั้งที่อยู่บนทบแล้วเข้ามา อย่ามุนอย่ามุน ไป
กูตะบนมันน้อยนะ
ต้องส่ง
ติ๊กกันไป กันไป
ได้ปลาค่อยว่ากันเอาเลยเก๋ เอาเลยเก๋เอาเลยเก๋
ดอกหมาก
หน้าตัวยาวๆนี่ล่ะมาจริงวันนี้ เอาลูด ออด
โอ๊ะ <laughs>
ติดแล้วนะวะติดแล้ว
อยู่ไหมอยู่ อยู่อ่ะ
เอามามา ไอ้กล้องของใครนั้นเดี๋ยวระวังนะของผมนะ รู้อ่ะลองแบบนู้น
ดอกหมากโตเนี่ยดูเหมือนไม่คมไหม
หัววิ่งมามา
โอ้โอ้
วิ่งมาเลย
<laughs>
ดอกหมาก
โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ดอกหมากตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่ค่ะ
เออ
ดอกหมากตัวใหญ่เลยค่ะของน้อยค่ะ
ดอกหมากขมิ้นเหรอนาย
มา
ฮะ
ดอกหมากมาอีกแล้วค่ะ
ไปมาหมาทอดวะ หมาทะไปวะ
ฮะ อะไรอ่ะ ติดปลายนี่ทำฮักเลยเหรอโอ้
หักเลย โอ้โอ้โอ้ย
อะไรวะเด้งนะ
โอ้ย
เอาลูด
นั่นติดตาย
ไม่รู้
อืม หักแล้ว
ติดปลายแค่ในคันฮักเลยเหรอ
<laughs> ขั้นหักแล้วค่ะ โอ้เอ้าหักต้นที่สอง
ว้าว
พักโอนเลย
<laughs> หักหมดเลยค่ะ
ไม่วิทวิทแดงที่หนุกว่าไปทั่วเอาเรา
มา
ไม่เลย
อืม
ของวิทย์อะ
เออ
เก็บตา
ขากล้องไหมอ่ะ
ดูเลย
โอ้ไปได้กระมงมา
เยอะแยะเลย
โอ้
เออ
เล่นกระมงนี่
ปลาเยอะแยะเลยค่ะ
ลงไป
โอเค